สวัสดีค่ะพี่ๆบาสนะคะ วันนี้นะคะบาสจะมา ทำหัตถการนะคะในคนไข้ผู้ป่วยที่มีภาวะ ปวดตาเคืองตานะคะ ตาสู้แสงไม่ได้นะคะ แล้วก็คนที่มีปัญหาในการมองนะคะ ก็ นั่นก็คือใน พระคัมภีร์อภัยสันตานะคะ หัตถการนี้เรียกว่าการพอกตานะคะ ในหัตถการนะคะก็จะมีผงยาอยู่นะคะ แล้วก็มี เยื่อของไข่เป็ดนะคะ เฉพาะเยื่อของไข่เป็ดเราจะไม่ใช้เยื่อไข่ไก่นะคะ แล้วก็ที่เราใช้เฉพาะไข่เป็ดนะคะ เพราะว่าตัวไข่ขาวของไข่เป็ดอะค่ะ มันจะเหนียวกว่านะคะ ส่วนไข่ไก่ก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ความเหนียวความหยุ่นนะคะ ก็ยกเป็นไข่เป็ดเลยค่ะ ก็นะคะ แล้วก็ตัวยานะคะในตำรับนะคะก็จะมี ฟ้าทลายโจรนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมนะคะก็จะเป็นใบแปะตำตึงค่ะ โดยใช้ทั้งสองใบนี้นะคะ เนื่องจากว่าเป็นสมุนไพรที่มีรสขมเย็นนะคะ จะช่วยทำให้ลูกตาของเรานะคะ มีความเย็นนะคะ แล้วก็ ลดอาการร้อนนะคะ ในลูกตาได้ค่ะ ค่ะหัตถการพอกตาก็จะเริ่มขึ้นเลยนะคะ ประการแรกนะคะ คุณหมอนะคะต้องบอกคนไข้ก่อนนะคะ ค่ะคุณสุกัญญาคะดิฉันจะเริ่มทำการพอกตาแล้วนะคะ ตอนนี้ให้คุณสุกัญญานะคะหลับตานะคะ เพื่อป้องกันที่ น้ำของไข่ขาวหยดลงตานะคะ แล้วก็หลับตาประมาณ 15-20 นาทีพอเสร็จแล้วดิฉันจะบอกคุณสุกัญญา ในเวลานี้คุณสุกัญญาหลับไปเลยได้เลยนะคะ หากมีอาการแสบเคืองอะไรนะคะ บอกกับหมอได้เลยนะคะ ค่ะหลังจากที่เราบอกคนไข้แล้วนะคะ เราก็ ใช้ ส่วนผสมของเรานะคะ ยาของเรานะคะ หลับตานะคะ หยอดลงที่ตานะคะ ก็ดูด้วยนะคะว่าผงนะคะ ตัวยาของเราอ่ะมันไหลไหมนะคะ เพราะว่าคนอาจจะไม่พึงพอใจของคนไข้ได้นะคะ ดังนั้นเราจึงต้องค่อนข้างระวังนะคะ ในการ ทำหัตถการใดๆก็ตาม และยิ่งเป็นหัตถการที่เกี่ยวข้องกับดวงตาด้วยแล้วนะคะ เป็นความระวังเพิ่มขึ้นคูณ2เลยนะคะ ถ้าหากเกิดอาการผิดปกติใดๆต่อคนไข้นะคะ เราจะต้อง ดูแลเป็นอย่างดีเลยนะคะ ค่ะ คุณสุกัญญาคะเป็นยังไงบ้างคะ มีอาการแสบเคืองอะไรไหมคะ ไม่แสบนะคะ ก็ตอนนี้คุณสุกัญญาหลับตา เย็นไหมคะคุณสุกัญญา เย็นนิดหน่อยนะคะ ก็ตอนนี้นะคะระยะนี้นะคะเราก็นำยาตัวยานะคะ โปะบนลูกตาของคนไข้เรียบร้อยนะคะดังนั้นเราก็ให้คนไข้นะคะนอนพักผ่อนนะคะ แนะนำนะคะถ้าเกิดว่าหัตถการนี้ทำในร้านหรือว่าทำในร้านสปานะคะก็สามารถจะเปิดเพลงนะคะแล้วก็นวดให้คนไข้ไปด้วยเลยก็ได้นะคะเป็นการเพิ่มเทคคอร์สราคาได้นะคะ ค่ะตอนนี้ก็ ดูนะคะว่ามีน้ำนะคะในตัวยานะคะไหลสู่เสื้อผ้าคนไข้ให้เกิดการรำคาญคนไข้ไหมนะคะ เย็นดีใช่ไหมคะไม่มีปวดเคืองตาอะไรไหมคะมีปวดเคืองอะไรบอกได้เลยนะคะ โอเคค่ะช่วงนี้นะคะเราก็ใส่ ให้เต็มเบ้าตาได้เลยนะคะถ้าเกิดว่าเราไม่จำกัดว่ายามันพอหรือเปล่าเนาะส่วนใหญ่ก็จะให้เต็มแค่ขอบตานะคะไม่ใส่ไปทั้งใบหน้านะคะเพราะว่ามันไม่ใช่ที่ที่เราจะใส่นะคะเพราะว่าหัตถการนี้ก็ เป็นแค่หัตถการพอกตานะคะก็จับเวลาค่ะตอนนี้นะคะนับไปนะคะเป็นเวลาประมาณ 15-20 นาทีแล้วมาพบกันค่ะสวัสดีนะคะ ค่ะคนไข้หลังจากที่เราทำหัตถการแล้วผ่านพ้นไป 20 นาทีคนไข้คะตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
เย็นค่ะ
เย็นๆมีปวดมีเคืองบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ค่ะรู้สึกความร้อนที่ลูกตาที่ตอนแรกคนไข้มีดีขึ้นไหมคะ
ดีขึ้นค่ะ
ค่ะขอบคุณคนไข้นะคะค่ะ